อ่าชูไว้นะครับชูไว้เลย อันนี้ใหญ่มากนะ ท่านดูจากต้นไม้นะ นั่นก็ตายเลยนะครับ ไม่รอดจุ่มกันนะแล้วก็ด่างที่ขนเนี่ยนะแล้วก็ดวงตามันจะใหญ่ แล้วตลกอย่างนะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องOngIng Jinglebell วันนี้พี่ตองนะคะมานั่งรถรางอีกโซนหนึ่งนะคะ
ที่ไหน
ที่ไนท์ซาฟารีนะคะเป็นโซนม้าลายเนาะ
นี่นะคะ รถราง
รถรางฝั่งนี้จะเป็นโซนของสวันนานะคะซาฟารี รถรางจะออกทุกครึ่งชั่วโมงนะคะ ของทั้งสองฝั่งเลย
ลายเสือลายม้าลาย มาแล้ว
เดี๋ยวเราเดี๋ยวรอบนี้เราจะนั่งลายมาม้าลายหรือว่าลายเสือ
ตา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 จิ้งจกนะ ถ้าหัวเราะเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
น้องอิงปิง น่าจะเหนื่อยแล้วก็ง่วงนอนแล้วนะคะ
อ่ะพอกันพอกันทีละคนนะสลับกัน
ใส่แมส
นะไม่ใช่เขาบอกว่าถ้าใครปากเหม็นให้เอาผ้าปิดปากด้วยนะ
อันนี้อะไรพี่จอง
ใส่แมส
อ่า แล้วก็
สูบบุหรี่ ห้ามทิ้งขยะ
อ่ะพอก่อนน้องปิงมั่ง น้องปิงมั่ง อะไรลูก
ห้ามทำอาหาร
อ่า
ห้ามวิ่งออกจากรถ ห้ามค่ะห้ามเปิดแฟลช ห้ามให้หาห้ามให้อาหารสัตว์ ห้ามตีสัตว์ ห้ามอะไรอ่ะ
ห้ามดื่มแอลกอฮอล์
ห้ามดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็
แล้วก็ห้าม
ห้าม
ฮะ
ถุยผมน้ำลาย
ห้ามถุยน้ำลายนะคะ
สถานีที่หนึ่งเนาะ ก็อากาศวันนี้เป็นใจมากๆ
โอ้ยนี่ไงเจอ ลีบราแล้ว
เป็นใจให้ได้อาบน้ำ ร้อนนะครับ เอ่ออย่าลืมใส่หมวกใส่หมวกนะฮะเพื่อความ เย็นของท่านเนาะแล้วก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเพื่อความปลอดภัยของท่านด้วยนะครับ
พ่อสามารถที่จะต่อสู้กับ
เวลาประมาณ
สัตว์ได้
ไหน
ไม่เกินสามสิบนาทีสำหรับการนั่งรถชมสัตว์สถานีที่หนึ่งนะครับ
โน้ต้องรอมันออกมาก่อน
เขาจะตีหน้ามันเหรอ
แล้วก็สถานีที่สองประมาณยี่สิบห้านาทีเนาะ
เออ
หรือว่าจะถ่ายรูปมันเปิดแฟลช
รวมๆนั่งรถก็ชั่วโมงหนึ่ง บัตรของท่านรวมโชว์กลับเข้าไปแล้วฮะ
พ่อมีนิ้ววิเศษนี่พ่อจะดีดดีด ดีดกระโหลกมัน
เป็นกวางมากนะ ขวามือเลยอันนี้คือกวางผา
วางหา
สัตว์ป่าสงวนของประเทศไทย
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว
สังเกตลักษณะตัวของเขาให้ดีนะฮะป่า
อ๋อนั่นไงนั่นไงพอเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
คนไทยเราก็เลยเรียกง่ายๆว่ากวางผาจริงๆมันเป็นสัตว์ในตระกูลพวกแอนติโลปเนี่ยมันจะวิ่งอยู่แถวเนี้ย
กลัวไหมถ้าถ้ากลัวพ่อจะดีดมัน ไม่ถึงอ่ะ
โดดไปกระโดดมา
ยืมยืมขี้มูกน้องปิงมาดีดมันเลยได้ไหม
ก็ ปัจจุบันประเทศไทยมีสิบเก้าสายพันธุ์เนาะ
ไม่เอา เอาแบบเป็นมิตรนะ
เออสำหรับกวางผาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นมีปัญหานะ
เป็นน้ำไม่เอา
ขวามือเลียงผาบ้างอันนี้ก็เหมือนกัน ครับ มีไหม อ๋อนี่สัตว์หายาก ครับผม หาไม่เจอ พอดีปล่อยตามธรรมชาติเนาะเนี่ยเหมือนเข้าป่าไปส่องดูชีวิตสัตว์ก็
มันน่าจะอยู่ข้างบนนั่นเลย
เห็น
เจอบ้างไม่เจอบ้างนะฮะอ่า มาดูตัวที่สามอยู่ไหม
อยู่ข้างล่าง
จริงๆมันจะหลบอยู่ด้านในนะถ้าดูดีๆ
แกะบาบารีนะคะ แกะบาบารี
ตรงฟางนะมันจะมีอยู่ตัวหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เขามันจะโค้งเหมือนแบบ
โอ้อยู่ข้างในท่านเลย
ดวงพระจันทร์อะ
ไหนไหนไหนพี่ตองชี้หน่อย
นะ นี่ก็ขนยาวๆหน่อยเป็นแกะที่จากแอฟริกาเนาะ
เออ
บ่อน้ำให้มันเล่น ระวังนะ
ตรงไหนมองไม่เห็นเลย
คือเอาเอาตรงๆนะฮะพอดีมันร้อนมากเนาะ อย่างอเมริกา สวยที่สุดคือช่วงหน้าร้อนแบบนี้แหละส่วนตัวเล็กๆอันนั้นไม่ใช่ลูกกวางนะครับอันนั้นเนื้อทรายเนาะ และตัวที่นั่งเก๊กอยู่นั่นนะอันนั้นรูซ่า รูซ่าจะสวยหน้าหนาวขนมันจะมันๆหน่อยหน้าหนาวหน้าร้อนมันจะมี แหว่งๆบ้าง อันนี้กวางเฟลโล เฟลโลมา นะเฟลโลนี่จากยุโรปนะครับ มันจะมีจุดเหมือนกันนะแต่มันด่างที่ขนเห็นไหมแล้วก็ดวงตามันจะใหญ่ คล้ายชิกะเห็นไหมตามจะออก
อ๋อ
ตีๆหน่อย
อ๋อ
น่ารักไหมครับลูก
ต่างกันนิดเดียว
จริงๆถ้าเรามาดูเองเรานึกว่าเหมือนกวางดาวเหมือนกัน
อ่ะนี่เฟลโลมาละไปเดี๋ยวเราใกล้ๆรถเฟลโลมาเฟลโลมานี่
หน้าเหมือนกันหมดเลย
โลมาโลมา
เขาเรียกเหมือนหมาเลย
โลมาโลมาเรียกโลมาโลมาเดี๋ยวมันมาแล้ว
เริ่มมา
เห็นไหม
เริ่มมา
กลางวันน่ะ ตาดำมันจะเป็นวงรีนะครับกลางคืนตาดำมันจะเป็นกลมๆหน่อยเพราะว่า
เรียกชะโงกดู
ยังไง
มันไม่ค่อยชอบแสงเท่า
เริ่มมา
เออแล้วตามันโตจริงเลย
ไหร่เนาะมันดวงตา จะดีช่วงกลางคืน
ตามันโต
บีบนิ้วให้มันมา
แล้ว
ไก่
ถ่ายไก่กลับบ้านครับ
ไก่ เนี่ยนะไก่ไร
ไก่ร้องยังไงลูกไก่ขันยังไง
ไก่ เอ็กเอ็กเอ็
เก่งมากนะฮะของพี่นี่ที่บ้านมันขันอย่างนี้
ก ฮะ งู
กรอบละ
งูนี่นะ
ทอดอันนั้นทอด <laughs> เราเน้นกินไก่นะฮะ จริงๆเป็นไฮยีน่านะแต่ดูทั่วกลางเหนือนะครับเนาะลายแถบเนาะ
ยังไงจะยีน่าที่เราดูโชว์เนี่ย
มันตลกครับดูแล้วมันร้ายแบบลายจุดนะถึงซ้ายหมู อันนี้ใหญ่มากนะท่านดูจากต้นไม้นะ คือต้นไม้มันก็สูงใช่ไหมอันนี้ก็ประมาณนั้นเลยกระทิงนี่นะครับสูงได้ถึงสองเมตรนะ
โอ้
ตัวนี้ก็เมตรกว่าเมตรเมตรหกสิบกว่าเมตรเจ็ดสิบได้ตัวใหญ่ดูหน่อคอเนี่ยมาดูมุมนี่เห็นไหม
ตองมันมีบัน
คือเห็นไกลๆอ่ะเวลาเราดูสารคดีดูไกลๆไม่เท่าไหร่ใช่ไหมนึกว่าวัวบ้านเราไปดูใกล้ๆนะครับหน่อคอนั่นก็เป็นก้อนเบ้อเริ่มเลยนะ
มีบันไดด้วย
ตัวที่หนักที่สุดที่เขาวัดได้ประมาณตันครึ่งนะครับ กระทิงก็เลยเป็นวัวป่าเนี่ยเอเชียใต้มาถึงทางประเทศไทยเลย อันนี้ชื่อนินกายลูกนิลกายนะครับชื่อแปลกเลยเนาะเพราะมันภาษาฮินดูเนาะแปลว่าวัวสีน้ำเงิน ตัวผู้มันสีออกเทาๆน้ำเงินดำๆหน่อย มีเขาแล้วมันเหมือนวัวอะไรเงี้ยเขาเรียกเลยวัวสีน้ำเงินอะไรเงี้ยแต่นี่เป็นตัวเมียนินกายอ้วนไม่อ้วนเนี่ยเราจะดูที่หน้าอก ถ้าอกมันใหญ่แสดงมันอ้วน นะครับ เนี่ยถ้าท้องปกติมันทรงนี้อยู่แล้ว อันนี้ถือว่าหุ่นดีไม่อ้วนไม่ผอม จิงโจ้จริงๆไม่ได้มีแค่ออสเตรเลียนะแถวอินโดปาปัวนี่ก็มีนะแต่มันจะเป็นอีกพันธุ์นึงเล็กๆแต่อย่างเงี้ยเรียกแคนการูเนี่ยอ่าไม่มีสี่สายพันธุ์เนาะโดยหนึ่งสายพันธุ์เนี่ยเจ้า
ข้างหน้าแล้วลูก
Red Kangaroo เนี่ยใหญ่ที่สุดนะครับแต่ของเราจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เพราะว่าเอาตรงนะ Red Kangaroo แบบไซส์ใหญ่สุดนี้
นี่ไงนี่ไง มันนอนชิวเลยเห็นไหม
ร้อยเก้าสิบเซนนะครับนกอีมูนะครับอันนั้นนกที่ใหญ่ที่สุดเนาะ ในออสเตรเลียนะครับ
มีตัวไหนที่มันตัวไหนที่มีลูกอยู่ในกระเป๋าหน้าท้องไหม
นกนกตัวใหญ่ๆนะลูกนะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้พิราบนะครับ
โอ้ มันทำอะไรมันทำอะไรเนี่ยมันทำอะไรเนี่ย
วิเกาเกาเกา
เกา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 
ไหนเด็กๆลองเกาตามจิงโจ้สิหนึ่งสองสาม เออน่ารักมาก
<laughs> เอ๊ะอะไรอยู่ข้างหลัง
อ่ะอีมูครับลูกอีมู
อ๋อลูกอีมูอยู่ข้างหลังแต่ว่าเห็นไหม
อ่ามันจะลองจากนกจากกระจอกเทศเนาะ จริงเนาะดังนั้นภาพที่เห็นตรงนี้ก็คือ ธรรมชาติของจิงโจ้เลยจะขุดหลุมเห็นไหมนี่หนึ่งนอนเห็นไหม
ตัวนี้ใช่ไหม เออเออเออ
ไก่ไก่อีกแล้วโอ้โห อันนั้นไก่จริงๆอ่ะขวามือขวามือลูกจิงโจ้ลูกจิงโจ้ไฮไลท์เลยในกระเป๋าตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
ในในตัวสุดท้าย
มันเป็นสีขาวด้วยนะ
โอ้นู่นนู่น
เด็กๆเด็กๆขวามือลูกขวามือ ยืนดูได้เลยยืนดูได้เลย เห็นไหม หน้าตาเหมือนหมาน้อยแถวบ้านเลยนะครับเหมือนหมาในเจอร์นี่เลย นะปกติมันจะยืนเนาะอันนี้มันนอนแล้วแบบแม่ก็จะหลับลูกก็จะตื่นเลยนะ หอบแดดอยู่ตอนนี้ จิงโจ้บอก
ถ่ายรูปเยอะๆเลย
เอ๊ะทำไมวันนี้วันแรงงานเราไม่ได้พัก
ส่งมาให้ตังด้วยนะพ่อ
<laughs> คนนะพักจิงโจ้ไม่ได้พัก คนไหนไม่เคยมากลางคืนแนะนำมาสักครั้งนะครับเพราะว่ามันจะมืดหมดเลยครับ
เชฟอะ
เราฝ่ายความมืด ถามว่าสนุกไหมสนุกตรงมองไม่เห็นนั่นแหละครับเฮ้ยอะไรอะอะไรเงี้ย ทุกทีเราขับรถเข้าบ้านบางทีผ่าน เข้าเมืองด้วยป่าเฮลเนาะป่าช้างอุ้ยน่ากลัวอย่างเงี้ย คนมากลัวด้วยกันที่นี่ แต่ที่นี่ปลอดภัย เราจะมีกวางนานาชนิดนะครับเดินไปเดินมาทำให้เราตื่นตัว เหมือนกับในธรรมชาติเลย และตัวต่อมาครับอยากให้ทุกท่านถ่ายรูปนี้แล้วแชร์ไปให้เพื่อนนะครับ รับรอง
แรดขาวลูก
ไม่ด่าก็ ก็ว่า <laughs> นี่ก็คือ แรด ใช่ครับผมแรดขาวนะครับ
ไม่น่าจะเป็นยิงตัว
ขาวมันจะปากกว้างดำมันจะปากเล็กแค่นี้แหละส่วนดำเนี่ยนอมจะแหลมๆหน่อยขาวมันจะใหญ่ๆ อันนี้เป็นแฟนกันนะชื่อกอย่ากับฮอนแต่เหมือนทะเลาะกันเลยเนาะ
เลาะกันตลอด
เออ แต่แต่จริงๆต้องแยกนะครับเพราะว่า สาเหตุนี้แหละที่คนไทยเอาชื่อมาล้อคือปกติอะฤดูผสมพันธุ์อะตัวผู้มันจะต่อสู้กันแล้วแย่งตัวเมียถูกไหม เมื่อตัวไหนชนะตัวเมียก็จะยอมเลยแบบอุ้ยคุณพี่เก่งมากหล่อมากอะไรเงี้ยแต่แรกตรงกันข้ามนะตัวเมียมันจะสู้กันแล้วมาแย่งตัวผู้ แล้วปัญหาอยู่ที่ว่าถ้าตัวผู้ไม่เล่นด้วย ตัวผู้ตัวนั้นอาจโดนทำร้ายได้ หนักๆคือถึงตายได้ เนี่ยคนไทยก็เลยเอาคำนี้มาแสลง นะแต่ฝรั่งไม่มี
น้องปิง
แหม เม่นเผือก
สลีปไปแล้วค่ะ เหนื่อย
นะเม่นเผือก
จากตรงนี้ก็มี
หาปล่อยขนจริงๆไม่ใช่นะครับ เม่นมันไม่ปล่อยนะ มันจะวิ่งไปแล้วหยุดครับ สัตว์นักล่าไม่รู้ก็วิ่งตามไปไง พออันนี้เบรกปุ๊บก็นั่นแหละฮะ เหมือนเอาหนามทิ่มหน้า อ่า เจ็บปวดนะครับ นั่นคือการเอาตัวรอดของเม่นนะ ถัดจากเม่นครับ อันนี้กำลังเจริญเติบโตขึ้น เจ้าวิลเดอบีส วิ่งข้ามแม่น้ำแล้วโดนจระเข้กินในสารคดี นี่แหละ คือตัวนี้เลย บางคนไม่รู้เนี่ย โอ้ ควายแห้ง ควายแห้ง มันไม่ใช่ควายนะครับ มันเป็นแอนทิโลป มองผ่านๆเหมือนซี่โครงอะไรเงี้ย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ หน้าเหมือนควายแห้งเลย
เหมือนควายเหมือนกันเนาะเหมือนกระทิงอ่ะ
แล้วตลกอย่างนะเสียงมันเหมือนกบผสมหมู อารมณ์เหมือนเสียงตดอะตดนั้นนะเปิดเปิดเปิดอย่างนั้นเลย ส่วนซ้ายมือ ยีราฟชูไว้เลย นิ่งๆเลยนะ ห้ามขยับนะ เดี๋ยวมันจะมาเอง ทำมือ mini heart อ่า แล้วก็ท่องนะโมตัสสะภะคะวะโตอย่างเงี้ย มันจะมา อันนี้ค้อนเงินเงินมานี่เรา มาแล้วลูกมาแล้ว ค้อนเงินนะครับ อ่า mini heart ไว้ลูก อ่า ชูไว้เลยครับ ชูไว้เลย อ่า แล้วก็ mini heart แล้วดูแหวนด้วยนะครับ มันไม่ใช่แหวนหายนะครับ
ฉันกลัว
มันนึกว่าเราจะให้อาหารได้หรอมันก็เลยโผล่หน้า
ที่ค้อนเงินดูง่ายๆมีปลาดาวเห็นไหม เมื่อก่อนมันสีน้ำตาลกว่านี้ หลังๆมันแก่ขึ้นมันจะเข้มนะครับ ค้อนเงิน มีสองตัวนะครับ มีค้อนเงินกับค้อนทองนะครับ ย้ำย้ำเนาะ ค้อนเงิน ค้อนทอง ไม่ใช่เลยบางคนลงไอจีแล้วผลักหน้าอกมัน อย่าให้มันเข้า อ่า อันนี้คือทฤษฎีนะ ปฏิบัติลองแล้ว หัวแตก เปลี่ยนบรรยากาศนะ
ค้อนทอง
รสชาติอาหาร
อยู่ตรงนู้นกินใบไม้
ทองมานี่เรา
ข้ามกำแพง
เนี่ยตัวมัน top speed อยู่ประมาณร้อย ร้อยยี่ แต่ถ้าเฉลี่ยทุกตัวประมาณร้อยสิบ นอนนี่ ถ่ายรูปนะฮะน่ารักใจ อันนี้จริงๆไม่ได้ลามกนะ แต่ว่านี่คือสีที่แท้จริงของม้าลายนะครับ ส่วนนั้นชื่ออีแวนนะครับ รูปภาพนี้สวยภาพนี้สวย
จูไหมลูกจูไหม
ยืนอย่างนี้หล่อไหมหล่อนะ ถ้าอยู่นู่น อันนี้มายืนหล่อก็ หล่องั้นก็ตายเลยนะครับ ไม่รอดนะครับ เพราะว่าม้าลายเป็นสัตว์สังคมครับ เขาจะต้องอยู่ด้วยกันเป็นฝูงเนาะ เพื่อป้องกันตัวเองจากสัตว์นักล่า โดยการใช้ลายอำพรางบ้าง หรือว่าใช้ลูกถีบแบบรุนแรง ส่วนอันนี้นะ ต้องมองในโพรงนะ คือถ้ามันหัวเราะเมื่อไหร่ คือมันเตรียมจะฆ่านะครับ ไฮยีน่าลายจุดนี่นะ ให้เร็วกว่าเดิมนะ
ก็
นี่ทางม้าลายของจริง
อุ้ย <laughs> น่ารัก
Zebra Crossing ไม่ชนนะครับลูก นะ มันจะมีลายจะมาช่วงคออันนี้
ทำไมคอมันเป็นอย่างนั้นนะ
ชื่อน้อง อ้ออ้อย ใช่เพราะใครหนึ่ง
ไหนตัวนี้เหรอ
อ้อเติมเนาะ มามาดูตัวนี้ดีกว่าหล่อมากสวยสองตัวนะนี่คิม คิมซอน หลังนู่นกงยู
ดูสิตัวนี้
ที่ต้องกลัวที่สุด
อองตอง
คือ
ไม่ใช่ไก่ที่ตระกูลยีราฟ
ดูเฟซบุ๊กอ่ะก็มีแต่คุณพี่คุณพ่อแห่งชาติพี่คิมอะไรอย่างเงี้ยหัวหน้า
อองตอง เนี่ย ยังไงสวยไหม
นี่นี่กงยูมานี่เรา
ดูสิ
ยู ยูมานี่
เขานี่แบบเป็นเกลียวเลย
กงยูมานี่ อ่ะถ่ายรูปเลยครับนานๆจะเข้ารถที คือตอนนี้เหมือนเราเป็นหน้าขวางคอชีวิตเขาอะเขาจะเดินมาหากันอะ
มีมีต่างหูด้วย
เรามาขั้นกลางแล้วก็กงยูไปฉะนั้นแอนติโลปมันจึงจะใกล้กับพวกแพะแกะวัวนะครับมากกว่ากวางแต่คนจะมาเข้าใจว่ามันเป็นกวางเนาะเพราะหน้ามันเหมือนกันเลยแต่จริงๆมันคนละแบบสั่นสั่นชอบไหมลูก ถ้ามันตกใจมันจะวิ่งเข้าป่าอะไรเงี้ย หน้าตาน่ารักแต่ไม่ใช่น้องไม่ดุนะถ้าน้องห่วงอาณาเขตน้องก็ต้องดุอยู่ แต่หน้าเหมือนโปเกมอน ปัจจุบันใกล้สูญพันธุ์นะเพราะเขาบอกว่า
โปแคะ
รสชาติมันเหมือนหมูป่า ก็เลยกดอะไรเงี้ยเพราะว่าหนังมันหนาประมาณสองนิ้ว
นึกว่าเต่า
อยู่ตรงไหนอองดัง
นั่นก็คือหม้อขาหมู
เห็นแต่หลัง
เหมือนขาหมูช้างเผือกเลยนะฮะ อ่า มันนิ่งลูกมันหลับในน้ำเพราะว่าฮิปโปมันกั้นหายใจในน้ำได้นานเนาะมันเวลามันว่ายอะไรเงี้ยมันกั้นได้ประมาณห้านาทีเกิดเป็นลูกฮิปโปเหนื่อยนะครับจะต้องดำน้ำไปกินนมใต้ท้องดีมากอ่ะ หิวนมมุดน้ำเนี่ยเออชีวิตลำบากมากเป็นมนุษย์เราง่ายๆนิดเดียว เดี๋ยวแม่ก็ให้กินแล้วใช่ไหมแต่เป็นลูกฮิปโปมันต้อง อ่านี่นี่นี่อ่าเด็กแก๊งเข้ามาแล้ว นี่แบบเด็กอินดี้ฮะพ่อเขามีให้อยู่ไม่อยู่ครับสองตัวนี่เห็นไหมก็ถ้าอยู่ในป่าก็เสือก็ลากไปกินแล้วครับ นะเขามีแก๊งเขานะแก๊งนอกคอกนะตัวนี้ วัวแดงเออวัวแดงอึฮะอึอึโอ้ย อ่า และอีกแก๊งหนึ่งครับอันนั้นใครได้ดูไอโรมาโรนบ้างแหมมันมีแองโกวาโตซี่ใช่ไหม อันนั้นสีขาวเนาะแต่นี้อันนี้เป็นสีแดงมันมีหลายสีโกวาโตซี่ วัวเขาใหญ่สุดในโลกเสียดายมันอยู่ไกลไปหน่อย เป็นลาบ เออเป็นซ่าด้วยนะ ลิซ่า โอ้เสียดายเอามาแล้วลิซ่า come here come here
ลาลิสเลย ลิส เลยไม่ใช่
ลอนลอน
ลิซ่ามานี่เร็ว
ดูขี้มันสิ
มาหวัดดีน้องๆหน่อยเร็ว
มันจะ เหยียบขี้ไหม
Say love say love เลยลิซ่าเลยนี่
อุ้ย
โอ้ยใส่ขี้มูกด้วย
อีกทีหนึ่งอันยอง อันยอง
เออ
อันยอง อีกทีหนึ่งกล้วยกล้วย โอเค ปรบมือให้น้องหน่อยครับ
เออเก่ง
ทำเสร็จเรามีรางวัลให้นี่พี่เอสพิชิตโยนไปแล้ว
ไอ้ยานี่สวนสัตว์หรือว่ามามาแสดงโชว์ช้างเนี่ย
กล้วยหนึ่งลูกนะครับ
เก่งเก่งเก่ง
เนี่ยขอบคุณด้วยนะ ได้กล้วย น่ารักไหมบ๊ายบาย ลูกบ๊ายบาย นะครับ ก็น่ารักดีเนาะ
งวงยาว
ยังเป็นเด็กอยู่เลย
อ่าทุกวันนี้ย่าเราต้องยังไปหมักกิมจิเลยนะ เสือดงเสือดำอะไรก็มีนะครับ ก็เสือทองก็มีเนาะในไทเกอร์โดมนะครับเข้าไปดูกันใกล้ๆได้ ปลาช่อนอเมซอน ริมน้ำนะครับเคยเคยบอกไปดูปลาช่อนกันนะทุกคนงงนึกว่าปลาหลิมคำเมืองอ่ะเออจริงๆเป็นปลาช่อนที่ตัวยาวมันวาเลยนะไปดูกันได้ เดี๋ยวรถจะสนิทนะครับสำรวจสัมภาระอย่าลืมอะไรทิ้งไว้นะรถจอดแล้วลงขวามือเท่านั้นนะครับลูกนะลงช้าๆอย่าโดดนะครับบันไดมันสูง และระวังเสื้อไปเกี่ยวตะขอเสื้อจะขาดได้ หลังจากนั้นเดินตรงไปฝั่งตรงข้ามครับ นั่นคือสถานีที่สองครับ วันนี้มีน้องกวางมารับเราด้วยเห็นไหมชิกาชิกา ขอบคุณครับชิกาคือกวางลูก
วันนี้มันเหนื่อยมากเลยค่ะ
นะ รถรางสนุกมากเลย
โซนสวันนา
ในสวรรค์หน้าเดี๋ยวก็ง่วงดูข้างหน้าหลับไปแล้ว ดูข้างหน้าหลับไปแล้วแมสก็ไปบังตาด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ตองด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ตองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย I love you
อันนี้เป็นร้านขายของ souvenir นะคะ ของฝากค่ะ โอ้มีเป็นสัตว์นะคะ ตัวน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย เป็นหมวก เป็นตุ๊กตา เป็นชุด โอ้น้องช้างน่ารัก
จับได้
แล้วก็มีเสื้อสกรีนเนี่ยค่ะ